วิบวับวิบวับสายการบินโดรน airline นะฮะนี่โอ้โหเครื่องปั่นไฟพี่เขาคือโคตรสุดนะดู โอ้ผมแล้วสะดุดตาก่อนเลยนะดูเครื่องปั่นไฟพี่เขาโอ้โหอลังการมากเลยนะอันนี้เป็นตู้ทึบนะครับใส่เครื่องปั่นไฟนะครับวิ่งโดรนการเกษตรนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นตัวท็อปอีกหนึ่งใบนะคือโคตรสุดอีกหนึ่งใบอะดูดิเป็นประตูใสนะฮะก็จัดให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆนะครับ ประตูใสนะนี่ เปิดขึ้นใช้งานแบบง่ายๆครับเนี่ย มาดูภายในรอบคันนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตู้ทึบแบบวิ่งโดรนการเกษตรที่เราทำกันไปแบบหลายๆคลิปหลายๆ อี พี นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกลำหนึ่งที่สุดแบบโคตรสุดนะร้อนพี่เขาไม่กลัวพี่เขากลัวไม่เท่นะฮะดูดิก็คือแบบว่าใสๆเลยนะอันนี้เป็นประตูเปิดยกนะฮะเปิดยกแบบใช้งานง่ายอย่างที่เรารีวิวกันไปหลายๆคลิปหลายๆ อี พี นะอันนี้ของพี่เขาจะตีป่องออกมานิดนึงเนี่ยสังเกตด้านข้างเห็นปะ พี่เขาจะตีป่องออกมาหน่อย นะเพราะว่าไอตัวเครื่องปั่นไฟโดรนของพี่เขาเนี่ยมันยื่นออกมานะมันเลยล้ำออกมาประมาณนี้อันนี้พี่เขาเผื่อวางถังข้างบนด้วยนะเป็นถังแทงน้ำ นะถังยาอะไรพ่นยาอะไรประมาณนี้นะก็จัดให้พี่เขาไปแบบว่าหล่อๆมาดูทรงด้านหน้ากันดีกว่าว่าพี่เขาจัดเป็นทรงแบบไหนนะครับดูกันไปไม่พลาดแน่นอนครับมาหาช่างหนุ่มครับต้องจัดเป็นทรงซิ่งนะฮะนี่คือจัดเป็นทรงซิ่งให้พี่เขาแบบว่าหล่อๆประมาณหนึ่งนิ้วกระดิกนะ กระดิกได้ที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นรถแคปนะครับจัดทรงให้พี่เขาสวยๆเลยนะฮะตอนนี้ผมอยู่ในตู้นะฮะเนี่ยอันนี้คือประตูใสนะก็คือจะมองเห็นใสๆอย่างนี้แหละเนี่ยดู แล้วก็อันนี้จัดเป็นไฟสเต็ปให้พี่เขาด้วยนะเป็นไฟเส้นนะฮะเป็นไฟเส้นสเต็ปนะครับเข้าเว้าเข้ารูปเข้าทรงประตูนี่คือทรงเว้าเลยนะจัดให้พี่เขาหล่อๆเลยแบบไม่เหมือนใครอ่ะเอาเท่ๆไม่เหมือนใครอ่ะแต่ว่าเครื่องปั่นไฟพี่เขาคือสะดุดตาจริงๆนะโคตรหล่อเลยดู วิบวับวิบวับอย่างกับเครื่องบิน
Wow.
<laughs> ประมาณนั้นนะครับแล้วอันนี้พี่เขาเป็นกูเป็นอ่าอ่าข้างบนนะฮะกูเป็นไม้อัดแล้วก็มีสายไฟนะมีสายไฟหลายดวงนิดนึงนะของพี่เขาเน้นสว่างเลยนะน่าจะใช้งานกลางคืนเป็นหลักเลยนะนี่ก็จัดให้พี่เข้าไปแบบว่าหล่อๆคมๆนะครับฝากงานหน่อยนะครับอ่าพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับไปใช้บริการโดรนได้นะฮะผ้าแพงนะโดรนเกษตรนะครับอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะก็ search หาได้นะครับชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมสนุกซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆเน้นๆคมๆแบบนี้เลยโอ้โหคือสุดแบบโคตรสุดนะฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับสุดโอ้โหคือโคตรสุดเลยดู อ่ะพาไปชมกัน